สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วก็จะมารีวิวนี่ค่ะทริง เบลหยิบพริกค่ะอันนี้เป็นมุกนะคะตั้งแต่ตั้งทำให้เป็นมุกนะคะนี่ค่ะมันคือแค่เครื่องคิดเลขแล้วกันนะคะ เฮ้ยกลับหัว อ๋อเราต้องดูแบบนี้ค่ะแต่เวลาเล่นมันจะดูลำบากไปหน่อยนะคะ โอเคอ่าผิดด้านผิดด้าน
โอ้โหโอ้พลิกกล่องง่ายขึ้นเลยค่ะเด็กจิ๋วคะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยคุเล่ฮ่าฮ่า
อะไรคะเด็กจิ๋ว
อ้าวก็เชียร์ไงแมวเชียร์ไง
อืม
เข้าใจไหมคะ ก็มาแกะกล่องเลยค่ะอันนี้
เดี๋ยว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 ละ ไอเชียร์อะไรเมื่อกี้คือไม่เกี่ยวหรอคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อ
สี่เจ็ดเก้าลบ
อ๋อแปลว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็แกะเลยนะคะแกะออกไปแล้ว แกะออกมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเลย อ้ามีตะกร้ามาให้ด้วยค่ะ อุปกรณ์นะคะเด็กจิ๋วจะเอาออกมาวางเรียงให้ดูค่ะ นี่ได้แล้วสุดยอด นี่สุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย ท่านผู้ชมคะ ดูนี่สิคะต้องใช้ไขควงไขค่ะทำไมเขาโหดร้ายกับเด็กแบบนี้คะชิงนี่ค่ะ จิ๋วก็จะไขเลย ไขทางด้านไหนคะ นี่นะคะแกะออกมาได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นพันช่างนะคะนี้ อ่ะต้องใส่ฐานด้วยค่ะนี่ ชิงนี่ค่ะเด็กจิ๋วก็แกะ แกะแล้วก็ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะมีแคชเชียร์นะคะอันนี้ก็คือ เมื่อกี้เด็กจิ๋วร้องเลยนะคะก่อนถ่ายคลิปก็
เจ๋งไหมคะ
เจ๊งเหมือนกันค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มแบบ <laughs> มันนั่นนะคะมันคือปุ่มเวลาเวลาเราจะเลื่อนของบนนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวเด็กจิ๋วทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอื่นก่อนดีกว่านะคะนี่ค่ะก็จะเป็นเหรียญค่ะนี่ เหรียญก็คือเขาจะแบบว่าให้มาแกะเองนะคะนี่ นี่ก็จะเป็น น้ำบัตรค่ะมันก็จะมีที่รูดนะคะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กจิ๋วคะ ไม่ไม่ใช่น้ำบัตรค่ะ
บัตร
สมาร์ทการ์ดค่ะบัตรเครดิตค่ะ
บัตรเครดิต smart card นะคะแล้วก็รูดตรงนี้ค่ะปึ๊บนี่ แล้วมันทำอะไรได้คะ
เออไม่รู้ค่ะ
รูดเฉยๆโอเครูดเฉยๆแล้วนี่ก็ก็จะมีแบงค์จิ๋วค่ะแบงค์จิ๋วมากค่ะที่ที่จิ๋วชอบมากเลยค่ะก็จะมีแบงค์ห้าสิบนะคะแล้วก็จะมีแบงค์เดี๋ยวมีแบงค์ห้าสิบมีแบงค์ร้อยมีแบงค์ห้าร้อยแล้วก็มีแบงค์ห้าด้วยโหสุดยอดมีแบงค์นี่ก็จะเป็นกุญแจค่ะเอาไว้ไขไขตรงนี้นะคะนี่
อืม มันขายได้จริงไหมคะเด็กจิ๋วฮะ
อ๋อพอกดตรงนี้แล้วมันจะไม่เด้งออกถ้าเกิดเราไขเดี๋ยวลอง
อ๋อ ล็อกได้ด้วย
นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องขวดนมค่ะนี่ กล่องขวดนมแต่ไม่มีนมอยู่ข้างในนะคะนี่ก็จะเป็นกล่องขนมต่างๆนะคะแล้วก็จะมีตะกร้ามาให้ ก็ จะมีอันนี้ด้วยอ๋อคอนเฟกค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็กล่องนมค่ะเรานะคะก็จะเริ่มแกะเลี้ยงกันค่ะอันนี้ก็คือแค่หมุนหมุนนะคะแล้วก็หมุนหมุนไปมันก็จะ ค่ะแต่เราเอาเหรียญไปตรงนี้กันละกันนะคะแล้วก็หมุนต่อไป ค่ะ นี่เดี๋ยวเด็กจิ๋วจะทำให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ นะคะ ที่มันเป็น O แล้วก็ N แล้วเราก็เอาบัตรนะคะนี่เสียบไปฟึบนี่มีไฟติดนะคะแล้วก็มี อ่าท่านผู้ชมคะอันนี้เจ๋งมากเลยค่ะอันนี้นะคะคือเด็กจิ๋วมันเลื่อนได้ อ่ามันแคชเชียร์จริงๆเลยค่ะ สุดยอดนะแล้วก็
โอ้ยเจ๋งอ่ะเด็กจิ๋วเจ๋งอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็สมมติว่ามีของอีกอย่างนึงมา ก็กดไปฟึบให้มันไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟึบ ให้มันเป็นแบบนี้ อุ้ยเธอขยับไปหน่อยสิฉันไม่มีที่ยืนจ้า โอเคนะคะเดี๋ยวตะกร้ามาลอง โอเค ท่านผู้ชมรู้ไหมคะ เครื่องนี้ที่เจ๋งที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะไมโครโฟนค่ะ ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ประกาศนะคะคิวที่ห้าเข้าร้านอาหารค่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่แคชเชียร์แคชเชียร์ไม่ประกาศคิวอะคะ
ประกาศประกาศตอนนี้ทั้งห้างใกล้จะปิดแล้วค่ะเชิญออกได้เลยค่ะ อ้าวนี่ค่ะเราลืมไปอย่างหนึ่งค่ะก็จะมีไก่ น่องไก่ดูสิ นี่ไก่นะคะ ก็จะมี ปลาค่ะและนี่ก็จะเป็นพริกหวานใช่ไหมคะพริกหวานค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดค่ะเรียงกันเลยนะคะเราเริ่มเล่นกันเลยค่ะอ่ะเอา ว่าแต่ว่าเด็กจิ๋วจะเล่นกับใครอะคะ